โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์นะครับฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากเดี๋ยวรอสุดสัปดาห์นะครับดังนั้นคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาช่วงเช้าครับเจ็ดโมงเช้าฟุตบอลลีกของอาร์เจนตินานะครับอินสติตูโตอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เจนติโนสจูเนียร์รองจ่าฝูงครับอินสติตูโตมี สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สี่ เกมล่าสุดบุกแพ้เบเลสซาฟิลมา ศูนย์หนึ่ง นะครับเดียโก้ดาโบฟกุนซือเนี่ยมีผู้เล่นแกนหลักอย่างกัสตันโรดิโก้กับโรเบโตโบคีคุมตรงกลางนะครับสามประสานเป็นกุยโดโมเรโนดาเนียลปูเอต้าหน้าเป้าเป็นฟากุนโดซัวเรสครับเจอกับอาร์เจนติโนจูเนียร์ยี่สิบเอ็ด แต้มจากการชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สอง นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโลซาซิโอเซนทันมา สามศูนย์ ครับปาโบกุเอเดกุนซือนะครับมีผู้เล่นแดนกลางอย่างนิโคลัสอูโรสกับฟรานโกโมยาโนครับสามนารุกนำโดยกัสตันเวรอนแม็กซ์โรเมโรกองหน้าเป็นลูเซโนกอนดูนะครับเจอกันมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นอินสติตูโตบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขาก็ยังมองอินสติตูโตเจ้าถิ่นเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มเนี่ยช่วงหลังแพ้มาสองเกมติดอาร์เจนติโนจูเนียร์ถ้าย้อนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอันดับถือว่าไม่ดีนะครับเป็นรองอินสติตูโตแต่ว่าฤดูกาลนี้ยกระดับมาดีครับแล้วก็เล่นมา สิบเอ็ด นัดแพ้แค่สองเกมแล้วก็เป็นการชนะ สอง จาก สาม นัดหลังสุดดูแล้วเกมแบบนี้สู้ได้สนุกแน่นอนนะครับซื้อ สอง มุมเชียร์อาร์เจนติโนจูเนียร์ด้วยฟอร์มตอนนี้ครับจะบุกมามีแต้มไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์อาร์เจนติโนสจูเนียร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้าวันพรุ่งนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย